วิวดีดีพี่น้องบรรยากาศ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนละจ้า พี่น้องมันจะพามากินตำบักหุ่งกุ้งสุกจ้ะพี่น้องจ้าเพียพี่น้องผักกับผักแก้มเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ดอกผักกันจองงามๆจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งแก้วพี่น้องจ้า ป้าพี่น้องเสียงงอห้องเด้อจ้ะ มา คำแรกใส่กุ้งโลดพี่น้อง นัวๆไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เม็ดผักกระเฉดมาหลายแฮงพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องจ้า อ๋อ อร่อย วิวดีดีพี่น้องบรรยากาศ เม็ดผักกระเฉด แกะไปหลายพี่น้องจ้ากินบ่ทัน สีเพิ่นเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้อง ผักกันจองงามๆ แกะมาเรียบร้อยพี่น้อง ราดน้ำตำนัวๆ แบบ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง ตักสดเม็ดผักเกษตรพี่น้อง ใส่มาหลายโพดพี่น้อง แกเรากินบ่ทันพี่น้องจ๋า ก็เลยใส่มาหลาย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า